สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ๊อดกินไปเรื่อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ นี่ไปซื้อที่สวนพฤกษชาติ
วันนี้นะคะมี มีห่อหมกค่ะ
โอ้ห่อหมกเจ้านี้ดูดิว่าเป็นไง
แล้วก็มีฉูฉี่ปลาทูค่ะ แล้วก็ข้าวหน้าปลาค่ะ
อืมเจ้านี้อร่อย
อันนี้ของลูก มากินด้วยกันนะคะ
น่ารักลดให้แม่เหลือแปดสิบ
กล้องถ่ายเองมันก็เลยไม่ค่อยได้เห็นอาหารเวลาถ่ายคู่กันนะคะ เพราะว่า ไม่มีไม่มีขากล้องค่ะ
มีแล้วล่ะ แต่ยกให้รปภ
<laughs> มากินด้วยกันนะคะ กับแม่อ๊อดค่ะ
ปลาทูเจ้านี้เขา เคยซื้อต้มเขาอร่อย อร่อยจริง
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะวันนี้
ข้าว
ข้างหลังต้องขออภัยด้วยนะคะ มีผ้า
อะไรนะ
มีผ้าอยู่ข้างหลัง
จำเนาะ
จะซัก เป็นไงคะ
สมควรที่ราคาสูง
ราคาเท่าไหร่
ร้อยนึงมั้งซื้อยังไงอ่ะ ร้อยนึงอ่ะ
อืม
แต่ก็อร่อยอ่ะเนื้อมันเยอะ
หนูว่าจะทำใส่เนี่ย ใส่หม้อใส่หม้อนึ่งอ่ะ
อือหือนี่อร่อยแล้ว
เหมือนหม้อ สีส้มๆที่ก็กินจิ้มจุ่มอ่ะ นึ่งได้นะ
พูดถึงร้อยนึงห่อละห้าสิบอ่ะ มันก็ทำให้อิ่มเลยอ่ะกินข้าวสักถุงนึงอ่ะ
อืม ห่อใหญ่
ใหญ่จริง
เนี่ย
เหลือพัดที่จะกิน อันนี้ก็ร้อยหนึ่งตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวละร้อย แต่ตัวใหญ่จริง โอ้โหก้างบอกก็ไม่รู้ก็เลยกลัว
ต้องระวังนะคะ
พวกเหมือนคนกินปลาไม่ค่อยเก่งอ่ะนะ อืมแต่ห่อหมกสุดยอดเลยอ่ะ อยู่ข้างๆทอดมันเลยค่ะห่อหมกเนี้ยทอดมันที่เขาขายดีอ่ะ
ที่สวนพฤกษ์นะคะตรงคลองจันทน์
อืม อยู่ใกล้ๆทอดมันเลย แล้วอร่อย รสชาติดีเยี่ยม
เวลาคุณแม่ไปออกกำลังกาย คุณแม่ก็จะซื้อ จะเดินแล้วก็จะซื้อมาวันนี้ไม่ได้ออก
วันนี้ไม่ได้ออกละเป็นเป็นอะไรเป็นเดือนละ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ดูกันเพลินๆสนุกสนุก
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่ด้วยนะคะ
ดีจังเลยกินข้าวกล้องได้ ถ้าเหมือนเจ้านี้กินได้ข้าวกล้องเขา เจ้าหมอน
อาหารก็มีประมาณนี้นะคะ มีโต๊ะนะคะ แต่ว่าไม่ได้นั่งโต๊ะ เพราะว่ามันวางสเปะสปะก็เลยแบบนั่งพื้นกันดีกว่า
เอาอะไรวางก็เต็มตลอด เขาบอกนี่ใบเหลียงเป็นไงอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ใบเหลียง ห่อหมกใบเหลียง ปลานี่ก้างจัง
ปลาทู
น้ำจิ้มเขาเลิศอ่ะไอ้เจ้าเนี้ย เขาลดให้เหรอแปดสิบจากเก้าสิบ รู้งี้เอากล่องละร้อยเขาก็ลดให้เก้าสิบ
คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องแม่อ๊อดกินไปเรื่อยค่ะ